จับตัวพวกมันไป
ไป ไป รีบไปเมย์ โอ๊ยเจ็บ นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ
อย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้เลยครับช่วยรักษาแผลก่อนครับ
แล้วตรงไหนคะ
ที่ขา
มาค่ะจะทำแผลให้ค่ะ
คุณเคนครับ ผู้กองรพินเป็นยังไงบ้างครับถึงโรงพยาบาลแล้วปลอดภัยใช่ไหมครับ
ฮัลโหลครับหมอ ละพินปลอดภัยดีนะครับฮะ ว่าไงนะครับ พิมพ์กับมินถูกจับตัวไป
ฮะ คุณพิมพ์
ได้ครับผมจะรีบไป
ผมแค่ถูกยิงจากทาง คุณมาช่วยคุณมิงกับคุณพินนะครับ ผมจะกลับไปคุ้มกันเจ้าห่มเมือง